สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการ About Toy นะครับสำหรับคลิปนี้นี่ อันนี้ก็คือของดองเหมือนกันนะครับ ผมได้มาตอนไปญี่ปุ่นเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ปีที่แล้วนะครับ ก็ไปเจอตัวนี้มานะครับ เป็นงานมือสองของ Taito นะครับ ซึ่งมันจะเป็นนี่ครับ เฮ้ย คือผมเห็นแล้วแบบ เฮ้ย ต้องโดนเลยอ่ะ มันก็คือไอ้เครื่องผ่านรถไฟอัตโนมัติเนี่ยครับ โคตรเจ๋งอ่ะ <laughs> ญี่ปุ่นจริงๆอ่ะ ดูดิเขาทำแบบให้คนญี่ปุ่นเล่นโดยเฉพาะเลยนะ เนี่ย ญี่ปุ่นล้วนๆเลยอ่ะ นี่ และเห็นว่ามันมีระบบไฟด้วยนะ สุดยอด โดยตัวนี้เนี่ยมันเอามาเป็น prop ได้นะครับ ในสเกล หนึ่งต่อสิบสอง นี่ครับเขาเขียนไว้ ผมเลยสนใจมากๆเลยนะครับ เอามาเล่นกับพวก Figma Figuarts ได้หมดเลยครับ มา เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ โอ้โห มาเป็นแบบนี้เลยนะ อ่ะแล้วก็มีชิ้นส่วนเป็นสติกเกอร์นะครับ เครื่องหมายต่างๆ บนตัวเครื่องผ่านอัตโนมัติเนี่ยนะครับ แล้วก็มีมีพื้นมาให้ด้วย นี่ อ่าเขาก็จะแยกมานะครับ บนตรงที่แตะแตะบัตรนะครับ สองแถบแบบนี้ เราก็มาประกอบกัน อ่าเนี่ยครับ คล้ายๆกันเลย โดยมันมีลูกเล่นด้วยนะ นี่นี่ นี่ แบบเอ้ยแตะบัตรผิดอะไรสักอย่างเนี่ยไม่ให้ผ่านเนี่ยมันก็จะเหมือนเด้งออกมาได้นะครับ แต่เราต้องแมนนวลเอง อ่าเราก็ปักเข้าไปเลยครับ ประกอบเข้าไป แล้วก็ดันปึ๊บมันจะลงล็อกพอดีครับ เนี่ย ปึ๊บ แล้วก็ดันกลับมา นี่ นั่นเลย นี่เราได้เครื่องผ่านอัตโนมัติแล้ว แค่นี้ก็สวยแล้วนะ แต่ยังไม่ครบนะครับ มันยังต้องมาแปะสติกเกอร์พวกนี้ด้วย มา นี่โหยดูดิ ดูดูดู มันเยอะมากนะเนี่ย งงแน่ๆ อะไรแปะตรงไหน อ่ะ ไม่ต้องงงครับ เขามีเป็นคู่มือแมนนวลมาให้นะครับ นี่ เขาจะบอกหมดเลยนะครับว่าชิ้นส่วนสติกเกอร์อะไรเนี่ยแปะตรงไหนบ้างนะครับ เราไม่ต้องมั่วๆสุ่มๆเอานะครับ นี่เราก็แปะไปเลยครับ และนี่ครับเราแปะสติกเกอร์ครบเรียบร้อยแล้วโอ้โหเหมือนของจริงเด๊ะเลยอ่ะนี่ ดู อื้อหืออย่างเนี้ยบละเอียดเลยครับ นี่นี่ต้องลูกเล่นอย่างนี้ มีเปิดแบบนี้ด้วย ต้องมีตัวกั้นก่อนใช่ไหม นี่ ก่อนที่จะเข้าไปได้นะ อ่ะ มันก็ต้องมีฝั่งหนึ่งเข้าได้ฝั่งหนึ่งเป็นห้ามเข้าใช่ไหม อืม แต่ความเด็ดความเจ๋งของเจ้าเครื่องผ่านอัตโนมัติตัวนี้นะครับ มันยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ รู้ไหมยังเหลืออะไรมันเด็ดมาก นี่นี่ เห็นไหมครับ ดูนะดูนะตัวแตะ ไอ ซี card นะครับ โอ้โห โอ้โห มันมีไฟด้วยเฮ้ยมันมีระบบไฟด้วยครับ ไม่ใช่แค่แค่ฝั่งเดียวนะนี่ กดได้ทั้งสองฝั่ง โอ้ โดยการใส่ถ่านกระดุมนะครับ มันจะให้ใส่บริเวณประมาณตรงนี้ ซึ่งเขาไม่ได้แถมมาครับเราต้องไปซื้อเอง นี่โคตรเจ๋งอ่ะ เสียงอย่างเดียวมันน่าจะมีเสียงแบบเสียงติ๊ดอะไรเงี้ยเหมือนเวลาเราแตะบัตรนะครับ อืมนี่ก็ฟินมากครับ ถือว่าเป็นของที่ระลึกในการเที่ยวญี่ปุ่นเลยครับ เนี่ยสิ่งที่เราต้องเจอในทุกๆวันนะครับไอ้เครื่องผ่านอัตโนมัติตัวเนี้ยเจอกันเหมือนเพื่อนเลย ไหนเราลองเอานี่หนึ่งต่อสิบสองนะครับอุลตร้าแมน กำลังแบบ แตะบัตรเตรียมไปทำงานนะครับเข้าสเกลได้อย่างดีนี่ยังไง <laughs> เป๊ะเลยอะ สมมุติว่าเราเอาแบบ สัดส่วนแบบเด็กนะครับเอาโคนันมา นี่เด็กมันก็จะสเกลประมาณโคนันใช่ไหมแล้วก็เดินผ่านประตูต๊อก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 เข้าเครื่องอัตโนมัติไปเลย อ่ะเป็นไงบ้างครับสำหรับเครื่องผ่านอัตโนมัติของ Taito นะครับซึ่งจะเป็นแบบพลาสติกทั้งหมดเนี่ยครับแล้วก็มีลูกเล่นระบบไฟเฮ้ยเนี่ยผมถูกใจมากๆนะครับเอามาเป็น prop ให้กับพวกสเกลหนึ่งต่อสิบสองเล่นได้เข้ากันเป๊ะเลยก็เรียกว่าเป็นหนึ่งใน สิ่งที่ประทับใจเลยนะครับที่ได้จากที่ญี่ปุ่นมาครับ ตัวนี้ผมได้มาจากร้าน Hobby Off นะครับราคาไม่แพงนะครับตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ ห้าร้อยหกร้อย เท่านั้นน่ะคือโอเคมากเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปหน้าถ้ามีอะไรมาเจ๋งๆเดี๋ยวเราจะมาอวดกันอีกนะครับตอนนี้ขอลากันไปก่อนครับสวัสดีครับผม